สวัสดีครับ พบกับ <coughs> สำราญบ้านนา คือเก่า วันนี้มีโอกาสได้มาอยู่ท่าน้ำ อัปเดตน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาให้ดูนะครับ น้องน้ำมาแล้ว จะท่วมหรือเปล่าวะเนี่ย เรือทรายชุดนี้ก็จอดมาแล้วหนึ่งคืน โอ้ย อันนี้คือเรือทรายนี่มาจอดที่ท่าของเราแล้วหนึ่งคืนยังไม่ไปไหนเลย นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดปทุมธานี เอาเรือมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้ว เอาเดี๋ยวจะถ่ายเรือให้ดู นี่คือเรือโลเรือเขาเรียกเรืออะไรวะเนี่ยเรือลากโยงเหรอ โอ้ น้ำกำลังขึ้นต้องใช้เรือสี่ลำแล้วลากเรือโป๊ะ นั่นคือเรือโป๊ะลากสินค้า อันนี้คือเรือลาก โอ้ยต้องใช้ถึงสี่ลำเลยอะน้ำกำลังขึ้น นี่ก็คือบ้านเรือนที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ย มันจะถึงพื้นแล้ว จะนอนกันได้ไหมเนี่ย มันวิ่งทวนน้ำวิ่งทวนน้ำมันก็ต้องใช้เรือเยอะไม่งั้นลากไม่ไปเพราะสินค้ามันหนัก โอ้ย จะได้ลุยน้ำหรือเปล่าเนาะปทุมเรานี่เนาะหนึ่งลำสองลำสามลำสี่ลำโอ้ยลำที่หนึ่งลำที่สองลำที่สามลำที่สี่คลุมผ้าใบเรียบร้อย ไม่รู้อะไรสินค้า โอ้โหหนักอึ้งดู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 กระแสน้ำนี่โอ้โหมันวิ่งทวนน้ำมันทวนน้ำมันก็ โอ้โหต้องใช้เรือตั้งสี่ลำลาก ทางนู้นก็จะไปเป็นไปทางปากเกร็ดนะครับ นี่ซูมให้ดูห่างๆ นี่คือปทุมธานี แม่น้ำเจ้าพระยา โอเคครับ ก็หวังว่าจะไม่ท่วมเด้อ